คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะเพื่อนๆเลขชุด 3 ตัววันนี้นะคะ วันที่ 27 นะคะ เรามาดูของวันที่ 26 กันก่อนเนาะพิเศษออก 361 นะคะเพื่อนๆไม่เข้าเนาะ361 ไม่เข้า แล้วก็ ปกตินะคะ252 ก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆแล้วก็ VIP 038 นะคะไม่เข้านะคะเพื่อนๆหลุดนะคะ หลุดเนาะ ยังไงเรามาตามกันต่อของวันนี้นะคะวันที่ 27 นะคะเพื่อนๆคะต้องลง แนวทางหวยหุ้นนะคะเพื่อนๆช้าเนาะไม่ทันรอบ นิเคอีช่วงเช้านะคะแต่ว่าต้อม ทำแนวทางไว้ก่อนเนาะเผื่อจะมาอัดคลิปแล้วก็ตัดต่อมันช้าไปนะคะมันไปตรงกับเลขออก700พอดีนะคะเพื่อนๆ700พอดีเนาะเป็น นิเคอีช่วงเช้านะคะแล้วต้องก็เขียน700เพื่อนๆคะแล้วเราก็เข้าตรง ห้างเสงช่วงเช้านะคะ505ตรงๆเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้หุ้นนะคะถ้าใครตามหุ้นของต้อมวันนี้นะคะแนวทางก็คือว่า โอเคมากเลยนะคะแนวทาง ไปได้ดีมากเลยค่ะ700เข้านิเคอีนะคะแต่ไม่ทันเนาะ050เข้าห้างเสงช่วงเช้าตรงๆแล้วเราก็เข้าอาจีนช่วงบ่ายเป็นตัวกลับนะคะ480นะคะตามหวยหุ้นนะคะถือว่าปังสุดๆนะคะเพื่อนๆอันนี้ค่ะต้องตามจาก ฮานอยนะคะเป็น700นะคะเพื่อนๆตรงนี้เลยเนาะแล้วก็ เราไปดูกันต่อของวันที่27นะคะแนวทางหวยฮานอยรวม3นอยชุดเลข3ตัวเน้นๆนะคะเพื่อนๆต้องมีมาฝาก10ชุดนะคะไปดูชุดแรกกันเลยค่ะ049นะคะ070ค่ะ178นะคะ318 374นะคะเพื่อนๆ379 408 579นะคะ893ตัวสุดท้ายนะคะ949นะคะต้องมีมาฝาก10ชุดนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยนะคะถ้าชอบก็ตามเลยเนาะเลขที่ตั้มเจาะให้นะคะ10ชุดแต่ถ้าเพื่อนท่านไหนที่ยังไม่ชอบเนาะก็นำเลขในตารางของแต่ละฮานอยนะคะไปจับชุดเลข3ตัวเองได้นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นรอบพิเศษนะคะเพื่อนๆแคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะเลขในตารางไปจับชุดเลข3ตัวเองได้นะคะอันนี้พิเศษเนาะอันนี้ปกตินะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะ มีเลข9เลข3เลข4เลข7 2 6แล้วก็0นะคะแคปนะคะอันนี้เป็นรอบ VIP นะคะเพื่อนๆแคปหน้าจอไว้เลยเนาะ เพื่อนๆคะ การเสี่ยงโชคเนาะมีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็นำไปเสี่ยงโชคนะคะถ้าชอบก็ตามเนาะแล้วก็เพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ขอให้ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะถูกหวยเพื่อนๆอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญนะคะเพื่อนๆเราจะได้โชคดีนะคะถูกหวยทุกๆงวดค่ะเพื่อนๆต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย